สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งจัดกิจกรรม ตักบาตรเช้า เข้าโรงเรียน ย้ำเตือนนโยบาย ติดตามโรงเรียนคุณสุข โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษากำมะลาไสย กิจกรรมตักบาตรตอนเช้า ดร.นุกูล ทรงมงคลรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง พร้อมด้วย ศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษากำมะลาไสยทุกคน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนและบุคคลในชุมชน ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ วัดสุวรรณิคลี บ้านธนบุรี ตำบลโพนงาม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมร่วมรับประทานอาหารเช้า พบปะสนทนากับผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม
ยิ่งไปกว่านี้ แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร
วันตรายโย สุขี เต
วันนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งได้จัดกิจกรรมตักบาตรเช้า เข้าโรงเรียนย้ำเตือนนโยบาย ติดตาม โรงเรียนคุณสุขนะครับ ที่วัดสุวรรณนิครีนะครับ และโรงเรียนธนบุรีโคกศรีหนองเต่าวิทยา วันนี้ผู้บริหารในกลุ่มเครือข่ายกรมราชไสยก็จะได้สังเกตติดตามนิเทศชั้นเรียนทุกชั้นเรียนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามนโยบายโรงเรียนวันคุณสุขครับ
กิจกรรมเข้าโรงเรียน คณะกรรมการนิเทศติดตาม เข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ร่วมประกอบกิจกรรมต่างๆ ที่หน้าเสาธงร่วมกับนักเรียน ดร.นุกูลทรงมงคลรัตน์
ธงชาติและเพลงชาติไทย
พบปะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
และกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ธนบุรีโคกศรีหนองเต่าน่ารัก ทุกคน นะครับ สวัสดีคณะ
ดร.นุกูล ทรงมงคลรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง นางสาวศิวพรนินสุข ศึกษานิเทศ นายเสริมเถรี ประธานกลุ่ม นายจิตรณรงค์โคชชมพู นายชุมพลภูอ่อนศรี รองประธานกลุ่ม และผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียน กิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียนและสังเกตชั้นเรียน โดยศึกษานิเทศ และผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพกำมะลาไสยทุกคนแบ่งหน้าที่กันเข้าเยี่ยมชั้นเรียนทุกห้อง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อนิเทศห้องเรียน สังเกตการสอน สอบถาม สัมภาษณ์นักเรียน และครูผู้สอน
สวัสดีครับคุณนักเรียนสวัสดีครับคุณครูด้วยอาเชิญจัดการเรียนการสอนตามปกติเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษากำมะลาไสยในการเข้าสังเกตชั้นเรียน ทุกชั้นเรียนของโรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน และจะได้มีการสะท้อนผลเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ
กิจกรรมสะท้อนผลการเยี่ยมชั้นเรียน มีการจัดประชุม โดยให้คณะกรรมการนิเทศติดตามสะท้อนผลการเยี่ยมชั้นเรียน
ซ้อนผลไม่ใช่ว่า
และการจัดการเรียนการสอนของคณะครูโรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน
เป็นการ เป็นการ ตำหนิหรืออะไรนะครับจะเป็นการ
ด้วยบรรยากาศแบบกัลยาณมิตร
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณสุข ให้นำไปสู่ความสำเร็จ ตามเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งที่กำหนดไว้ สนองนโยบาย เรียนดีมีความสุข
มีการใช้ เขาเรียกอะไรบทบาทสมมตินะครับให้นักเรียนมีส่วนร่วมตั้งแต่การนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ
เขาก็ขอชื่นชมนะครับ เพราะว่าคือเข้าไปแล้วสิ่งในส่วนที่ที่ที่ผมประทับใจแล้วก็ชื่น
เหมือนกับมีแม่อยู่ในห้องเลยเนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ มีการร้องเพลง แล้ว คุณครูก็นำเข้าสู่บทเรียนโดยการเชื่อมโยงกับกิจวัตรประจำวัน
ตรงนี้นะครับนักเรียน รู้สึกว่ามีมีความอยากอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากจะตอบนะครับ
ต้องบอกว่าชื่นชมในในกิจกรรมกิจกรรมวันนี้นะครับตั้งแต่เช้าเลย ท่านท่านเจ้าคณะของท่านรองคณะปลัดในที่วัดเนาะ
ขอขอบคุณท่านศึกษานิเทศ
เองอะค่ะเขาเข้าใจได้ง่ายเราก็เรียนรู้เหมือนกันแล้วจากที่ฟังคำแนะนำจากท่านผู้อำนวยการและก็ของระดับชั้นอื่นๆค่ะ ทำให้ได้ความรู้มากขึ้นมากว่าเราจะไปปรับยังไงกับเด็ก ก็ ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
มีอะไรทำด้วยกันจับมือแล้วไปด้วยกันนะครับโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องอยากให้ช่วยเหลืออะไรบอกอยาก
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนธนบุรีโคกศรีหนองเต่าวิทยายน ที่ได้รับการเหมือนได้รับการอบรมพัฒนาโดยการใช้งบประมาณน้อยที่สุดนะครับโดยท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญสิบกว่าท่านที่ให้ความรู้วันนี้นะครับถือว่าเป็นส่วนที่เติมเต็มโรงเรียนธนบุรีโคกศรีหนองเต่าวิทยายนก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษากำมะลาไสยได้รับเกียรติจากทางเขตพื้นที่นะครับได้นำโดยท่านรองนุกูลสมมงคลรัตน์และท่านศึกษานิเทศศิวพรนินสุขแล้วก็ทีมงานของกลุ่มกำมะลาไสยได้ร่วมกันมาทำกิจกรรมนั้นถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับทำให้คณะผู้บริหารได้มาเห็น ความสามัคคีของชุมชน ความสามัคคีของโรงเรียน แล้วก็ทำให้เราได้พบกับ คณะครูที่ได้มีการเรียนการสอน ได้ไปพูดคุยได้ไปพบปะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก ชื่นชมในกิจกรรมครับ